คืนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะเป็น เด็กม.6 ที่มานอนณที่แห่งนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ได้ปลุกเพราะว่าตื่นเร็วไปหน่อยน้องน่าจะไม่ได้ตื่น
กี่โมง
พรุ่งนี้กูตื่นตี 2กว่านี่
ใครตื่นตี 4:30ปลุกหน่อย
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตี 2กว่านะคะนาฬิกาปลุกแล้ว ไม่เห็นละ ไปปลุกไอ้กล้วยกัน ตอนนี้เป็นเวลาตี 3นิด
นิด
จะไปกันสภาพนี้แล้วค่ะ นายยอมจะตกใจไหมเนี่ย โอ๊ย ไปขอพรแม่พาให้เดินทางปลอดภัยก่อนนะคะ
สวดทำไม กูสวดไม่เป็น
เขาจะตกใจกู
เขาอยู่ป่ะ
หนึ่งคนค่ะ คนนะคะเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะ
เขาไป
ทำท่า สภาพนี้จริงๆ ตลกอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรนะ
ดอกไม้
ทำไม
ให้เพื่อนตอนไหน
ให้กูก็ให้เลยเนี่ยตอนเช้าอ่ะก่อนที่กูจะไปอ่ะ
ไม่ใช่มึงไปกันแล้วมันค่อยมา
เออว่ะ เอโดเอสเอโดเอสเลย
คือคนที่แต่งหน้าให้เพื่อนแต่เช้าแล้วก็ต้องไปทำภารกิจ
ต้องไปออกงานค่ะต้องไปออกงานทุกคน ชาติต้องกันตัว
น่ารักเนาะ ใครเนี่ยเพื่อนใครเนี่ย
ไปแล้วนะ
ไป เออ bye bye โชคดีนะ
<laughs>
จะทำให้คนอย่างนั้น
ถ่ายแล้ว
ไม่มีสิทธิ์พูดคนมาสายไม่มีสิทธิ์พูด
ตีสามปะ
ตีสามกี่โมง
ตีสามปะ
ตีสามกี่โมง น้องมันร้อนมึงซื้อสเปรย์ฉีดผมมายัง กูฝากพวกมึงซื้ออะไรกูไม่ได้ใช้สักอย่างเลย
ไม่ว่าใครแต่งหน้ามึง
แต่งเองค่ะ ฮะ
เปลี่ยนสีลิปไหม
อ้าวสรุปไหมแต่งตัวสวยแต่ซ้อนมอเตอร์ไซค์แรงมาก ซิ่งตอนเช้ายังมาร์กหน้าอยู่เลย กล้วยเอาดีๆนะแต่งตัวสวยนะ อะไรครับเนี่ย อะไรเฮ้ยเดี๋ยวคนตาปิวเขา โอ๊ยตลกอ่ะแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อ เอ้ย มาเร็วๆวิ่ง เพื่อเอ่ยนะคะ ถึงเราจะรีบแค่ไหนแต่เพื่อเอ่ย โมเมนต์เลเวอร์ยิ้ม ยิ้ม โมเมนต์ม.6 วงโยครั้งสุดท้าย เราจะมาล้างห้องน้ำกันค่ะเดี๋ยวไปเอาแปรงขัดก่อน
โอ้ยเหี้ยล้มจริงแป๊บ โอ้ยเหี้ยเจ็บไหม
มันหนึบอ่ะ มึงเท้าเนี้ยมันหนึบอ่ะ อย่าไปบอกใครเขานะแต่เจ็บจริงแต่เปียกจริง
เรือยางเตรียม ทำความเคารพ
สวัสดีค่ะเราก็จะลงจากชั้น6แล้วนะคะ
บ๊ายบายแสงอาทิตย์
อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดูมันหันไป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 ดู
แต่กล้องจำเป็น
สวัสดีค่ะ
แต่มีที่การคุณต้องมา28
อ่ะ
จะไปยังเมย์
จะไปแล้วค่ะ แม่เพิ่งมาแม่ลืมหนูแม่กลับบ้านไปแล้วด้วยประเด็นอ่ะ
คุณรับตังค์ก่อนเนี่ย กูมีแบงค์ย่อยโทษทีว่ะเมย์
<laughs> ขอบคุณนะ
เลือกให้คำด้วย
กระดาษแข็งเหรอ อันเนี้ย อะไรเนี่ยอย่าขี้โกง เอาตังค์มา <laughs> คนฉลาดคนมีดวงอ่ะ